สวัสดีค่ะ พบกับอายในรายการ Eco-learning with Rajapruek School ห้องเรียนธรรมชาติที่จะออกอากาศทุกๆวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีบนเพจราชพฤกษ์สคูลค่ะ ก่อนอื่นนะคะอายต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะไปทางไหนนะคะ ก็จะมีแต่เพลงบรรเลงเทศกาลปีใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความสุขนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะอายก็จะมีไอเดียค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีของตกแต่งบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ แล้วเราไปดูกันว่ากิจกรรมที่อายจะทำนั้นมีวัสดุอุปกรณ์อะไรและวิธีการทำนั้นเป็นยังไงนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
หายดีหายดี ชื่นใจ ใครที่ไม่มีเอวก็เล็กไป ดีเอาหัวใจมาสวัสดีกัน ชื่นบาน
เท่านี้นะคะเราก็จะได้ของตกแต่งในแบบที่เราชอบค่ะ เพิ่มความสวยงาม ความน่ารักนะคะทำง่ายและที่สำคัญค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะไอก็ขออวยพรให้ทุกท่านค่ะ ขอให้มีความสุขในเทศกาลปีใหม่นะคะ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีกิจกรรมอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย